ทอดปลาแห้งครับนี่ครับปลาแห้ง แบบแซ่บๆครับ เมนู ตำถั่วทอดปลาแห้ง หมูยอหมูยอบนครับ มาเบิ่งเบื้องหลังตอนเฮ็ดกับข้าวครับ เมียเฮ็ดกับข้าวให้กินครับ
Wow.
เบื้องเบื้องหลังครับประกอบมันสิใหม่ใช่ปะ เมนูนี้ เข้าใจนะฮะทอดปลาแห้ง ทอดแบบบ้านๆพี่น้องทอดแบบบ้านๆทอดแบบอีสานอีสานครับ
ทอดแล้วก็หอมสมุน
บ่ต้องเลิศบ่ต้องเลิศหรูหยังมากมายครับพี่น้อง ครับเมนูต่อไปครับคือตำถั่วครับ อ่าครับเมนูต่อไปครับตำบักถั่ว ตำถั่วแบบแซ่บๆพี่น้อง นะครับตำบักถั่ว ทอดปลาแห้งครับ แบบอีสานอีสานบ้านเฮานี่แหละครับเฮาบ่ต้องไปเลิศหรูหยังมากมายครับนี่ครับ
สิมึง
แซ่บๆของซิมสิล่ะ แซ่บป่ะล่ะ แซ่บ การสวัสดีครับพี่น้อง และก็การสวัสดีพี่น้องสู่ผู้สุคนครับผม มาพี่น้องวันนี้ก็ เช้าๆครับผมเช้าเวลาจะโมงแล้วครับตอนนี้ เจ็ดแปดโมงแล้วครับ นะครับตอนนี้ก็หิวข้าวครับพี่น้อง กับเวลาตอนนี้คือว่า ไอ หิวข้าวครับตำหมกทั่วครับเมนูวันนี้ก็มีตำหมกทั่วครับตำหมกทั่ว ข้อหมูย่างครับผมแล้วก็ทอดปลาแห้งครับแล้วก็หมูหยอครับผมผักกรอบครับปักแตงแล้วก็ เออถั่วผู้ครับตำถั่วแซ่บๆครับพี่น้องแล้วก็ข้าวเหนียวกล่องใหญ่ๆครับผม กล่องใหญ่ๆพี่น้อง นะพี่น้องอย่าเอาหลายพี่น้องจัดพี่น้องหิวข้าว เราเวียบ่กินนะพี่น้องกินแตะข้าวไปแล้วกินแตะข้าวพักผ่อนเค้ก นอนเดินงานมากอะไปเฮ็ดงานครับพี่น้อง กินข้าวนอนไปเฮ็ดงานเท่านี้นะพี่น้อง มาพี่น้อง อืม ข้าวหมูย่าง
ปลากรอบไหมล่ะ กรอบไหม
อืม
น่ะ
อืม ทอดปลากับแซ่บพี่น้อง กรอบ แซ่บพี่น้องแซ่บ ฝากช่องด้วยพี่น้อง ฝากช่อง YouTube ด้วยนะครับ บ่าวอุบลคนไฉไล Channel พี่น้อง นี่พี่น้องปลากับกอพี่น้อง ฟังเสียงหน่อยพี่น้องฟังเสียงเลยครับฟังเสียง
Oh no!
หืมแซ่บขนาดพี่น้อง ฟังเสียงตัวผู้พี่น้อง หืม แซ่บพี่น้อง ฟังเสียงปลากรอบพี่น้อง หืม อ่ะพี่น้อง คลิปหน้าพี่น้อง ช่อง YouTube ผมเป็นช่องใหม่ครับพี่น้อง ผมอาจสิถ่ายไอ้บ่ได้บ่โดนครับเพราะว่า ผมยังพัฒนาเทคนิคในการถ่ายครับพี่น้องเป็นช่องใหม่ ขอฝากพี่น้องติดตามช่องใหม่ผมด้วยนะครับบ่าวอุบลคนไฉไล Channel พี่น้องขอฝากพี่น้องติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวผมสีพัฒนา คลิปผมไปเรื่อยๆพี่น้องให้มันดูดีกว่านี้ครับตอนนี้ก็นั่งฝึกหัดอยู่ครับพี่น้องแต่ได้ขอฝากด้วยครับพี่น้องขอบคุณครับผม